ก็มาในขั้นตอนแรกครับอาจารย์ก็จะเป็น git clone นะครับผม ผมก็จะใช้ git bash ก็ cd ไปที่เราจะวางนะครับ c git clone git clone แล้วก็ลิงก์ผมสร้างไว้ครับ bash เอ้า ไม่อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้จะเป็น git clone ครับ ก็คือเราจะโคลนไฟล์โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ก่อนลงมาครับอาจารย์ แล้วก็ จะ เป็น git แล้วผมก็จะไปสร้างไฟล์ไว้ ไม่ใช่สิ นี่ครับ แล้วเราก็จะ cd เข้าไปในโฟลเดอร์ final ก็จะ git add ก่อนครับผมคือเราจะ add ใช้ git status ก่อนก็ได้ เช็คโอเคว่าจะ git เป็น text อ๋อผมตั้งเป็นภาษานี้ไว้ แนะนำให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษครับปึ๊บ git status โอเค git add เมื่อเรา add แล้วก็จะเป็น git มันก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็ git commit no music เอา music แล้วเราก็ใช้ git push ขึ้นไป อันนี้ก็จะเสร็จแล้วครับผม โอเค git pull แล้วก็สามารถ pull เดี๋ยว โอเค ไฟล์เราก็จะขึ้นมาอยู่นี้ครับ ก็ถ้าเกิดเราไปแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เหมือนเอาไฟล์ไปใส่แล้ว ก็สามารถ git pull ลงมาได้ครับโดยการ pull ไฟล์ลงมา ทับอีกที ก็จะเป็นอัปเดตไฟล์ล่าสุด ตรงนั้นแหละครับ แบ่ง branch เราก็จะแบ่งตรงนี้ก็ได้ครับ เป็น new branch เลยก็ได้ครับผม แล้วเราก็ใส่ชื่อ branch เลยก็ได้ครับ ว่าจะเป็น branch front end อะไรเงี้ยครับ อ๋อไม่ใช่เงี้ย อันนี้จะเป็นการสร้าง branch แยก อีก branch หนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็จะมีเป็น2 branch แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ น่าจะครบแล้วนะครับ บางคน ครับผม ขอบคุณครับ